The Motivation with GenZ Podcast ดีๆ ที่คน Gen Z ต้องฟัง
The Motivation with GenZ วันนี้นะคะ ก็อยู่กับพิมพ์ค่ะ วรพันธ์คำสุวรรณ เนื่องจากตอนนี้เนาะอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ จากปกตินะคะ เราจะเชิญแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยในรายการของเรา แต่วันนี้นะคะ พิมพ์ก็ได้เปลี่ยนเป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์แทนค่ะ เสียงอาจจะขาดขาดหายหายไปบ้างก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นคนที่รักและก็ชอบในงานออกแบบและศิลปะมากเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นถึงเจ้าของเพจ ns น้ำ _ สมภพนะคะ ซึ่งเป็นเพจที่รวบรวมงานศิลปะแล้วก็การออกแบบแฟชั่นต่างๆ มากมายเลย นั่นก็คือน้องน้ำสมภพพานิชชานุรักษ์นั่นเองค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะว่าน้องน้ำเนี่ยจะนำแรงบันดาลใจอะไรดีๆนะคะ มาฝากให้กับพิมพ์แล้วก็คุณผู้ฟังเนี่ยได้รับฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้น้องน้ำแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับน้ำนะครับนายสมภพพานิชานุรักษ์ครับ นิสิตชั้นปีที่1คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์ครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
ค่ะก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าพิมพ์เนี่ยพอจะได้คุยกับน้องมาบ้างแล้วทัศนคติน้องแล้วก็ความคิดของน้องค่ะก็ดีเนาะแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะแบบบวกมากๆเลยค่ะแล้วก็พี่เห็นว่าเราอ่ะชอบงานศิลปะงานออกแบบมากเราทำอะไรมาบ้างแล้วค่ะ
ทำเกี่ยวกับพวกงานฝีมือครับ ถ้าตอนช่วงที่ยังเด็กๆเนาะ
อืม
แล้วก็พอเริ่มโตขึ้นเราก็เริ่มที่จะมาจับเข็มกับด้ายในการเย็บผ้าครับ จนเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความชอบแล้ว มันสามารถเป็นอาชีพหารายได้ให้เราได้อย่างเงี้ยครับผม
แล้วแบบนี้อะค่ะเราเห็นเสน่ห์อะไรในงานแต่ละงานที่เราได้ลองทำบ้างคะ
คือเสน่ห์เนี่ยของงานอาร์ตนะครับ ในความหมายของน้ำก็คือว่ามันต้องใช้จิตวิญญาณใช้อารมณ์ในการที่จะสรรสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วคำว่าอาร์ตคำว่าศิลปะเนี่ยมันก็จะมีความงามแฝงอยู่ไปในนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราทำงานมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เสร็จ 100% อ่ะแค่ได้ 10-20% อ่ะเราก็จะเห็นถึงผลมันเลย
อืมอืม
มันเป็นงานปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นได้เลยแล้วเราจะแบบซึมซับแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยไปเรื่อยๆมันงามไปเรื่อยๆประมาณนี้
อืม อืมก็เหมือนกับว่าเราได้เห็นความสวยงามที่ค่อยๆถักทอขึ้นมาของงานแต่ละชิ้นชิ้นงานอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ อย่างเช่นแบบเราถักโครเชต์อย่างเงี้ยครับ ก็เราถักได้ประมาณ 20% ใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ
ก็ มันก็จะเห็นความงามในแบบ 20% เราถักเพิ่มไปอีกมันได้ 40% ความงามก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 40% เพราะฉะนั้นเราจะได้เสพถึงความงามเสพถึงการใช้อารมณ์เสพถึง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ artist อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วแบบว่าเราทำงานศิลปะเงี้ยค่ะมันทำให้เราแบบใจเย็นขึ้นไหมเหมือนกับว่าเก็บรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็พิถีพิถันในงานแต่ละงานเงี้ยมันทำให้เราแบบเป็นคนเก็บรายละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยไหม
คือน้ำจะบอกว่าการที่เราหรือคนใดคนหนึ่งอ่ะเข้ามาในวงการของงานศิลปะหรืองานอาร์ตอ่ะน้ำว่าจะช่วยเพิ่มทักษะด้านสมาธิด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตก็คืองานอาร์ตแต่ละอันอ่ะมันต้องใช้ความประณีตใช้ความตั้งใจณจุดจดจ่อณสิ่งนั้นนะครับมันจะทำให้เรานั้นคิดทบทวนกับงานของเราแล้วพอเราได้ตรรกะของความทางงานศิลปะเนี่ยเราก็สามารถนำตรรกะที่เรามีนะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ทำให้เราใจเย็นแต่ว่ามันยังเพิ่มแบบทำให้เราแบบมีสติคิดก่อนทำอะไรแบบวางแผนด้วยอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม ค่ะแล้วแบบว่าพี่ได้ยินมาว่าเราอะอยากเป็นดีไซเนอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับน้ำอยากเป็นแบบแฟชั่นดีไซเนอร์อย่างเงี้ยครับ
พี่ก็อยากแบบถามว่าอะไรที่ทำให้เราแบบว่ากล้าตัดสินใจที่จะเลือกเดินทางเนี่ยค่ะเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่ายังมีบางคนเนาะที่แบบว่ายังมองว่าสายวิทย์คณิตมันแบบว่ามั่นคงกว่าสายศิลป์อย่างเงี้ยค่ะทำไมเราถึงกล้าตัดสินใจที่จะเรียนสายแฟชั่นคะ
อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าน้ำอ่ะ มีความชอบในด้าน เสื้อผ้ามีความชอบในด้านความสวยความงามในด้านแต่งตัวในด้าน เกี่ยวกับ ศิลปะ
อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้ครับผมแล้วพอมันเป็นความชอบแล้วเราทำมันไปเรื่อยๆครับน้ำรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแค่ความชอบแล้วแต่มันเป็นความรักเพราะว่าการที่เราอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่เราลืมเวลาไปได้เนี่ย
อืมอืมอืม
มัน เขาเรียกว่าอะไรพี่มันคือสิ่งที่เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขถูกไหมครับ
อืมอืมค่ะค่ะ
แล้วมันไม่ใช่แค่ทำให้เราแล้วแบบว่าเติมเต็มชีวิตชีวาในหัวใจแต่ว่ามันยังมีรายได้ให้เรามา support ในด้านชีวิตในการใช้ชีวิตของเราได้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นแบบ passion ด้วยเป็นทั้งความฝันด้วยน้ำอยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์แล้วน้ำก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนต่อในสายด้านนี้ครับผมเพื่อที่จะแบบว่าสานฝันให้ตัวเองเพื่อในอนาคตเราจะได้สามารถที่จะทำตามความฝันได้อย่างชัดเจนมากขึ้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนแบบมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม พี่อยากรู้ว่าวันแรกเลยอะค่ะที่เรารู้ว่าเราอะอยากเป็นดีไซเนอร์อย่างเงี้ยเราเริ่มต้นฝึกฝนตัวเองยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่บอกครับว่าน้ำมาจากทำงานศิลปะบ่อยๆถ้าแบบว่าเพื่อนๆหรือพี่ที่ดูIG หรือ Facebook น้ำนะครับจะเห็นโพสต์เก่าๆหรือ
อืมอืม
status เก่าๆที่น้ำจะอัพผลงานอัพงานอัพ คอนเทนต์เกี่ยวกับงานศิลปะต่างๆก็คือว่าน้ำทำในหลากหลายรูปแบบถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ย การที่น้ำจะเข้าสู่วงการแฟชั่นได้อะมันก็เกิดจากการที่น้ำแบบว่าหยิบจับเข็มกับด้ายกับเศษผ้าอย่างเงี้ยครับมาเย็บเป็นนั่นเป็นนี่มาปักผ้าบ้างแล้วตอนช่วงม.1เนี้ยครับผมมัธยมต้นเนาะน้ำก็ตัดสินใจที่จะแบบว่า
อืมอืม
ซื้อหนังสือแบบตัดเย็บอะครับซึ่ง
ค่ะ
น้ำอะอยู่ชนบทเนาะมันไม่มีแบบโรงเรียนสอน pattern โรงเรียนสอนตัดเย็บถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
น้ำก็เลยแบบว่าตัดสินใจที่จะแบบซื้อมาแบบศึกษาอ่านแล้วก็ ใช้เทคนิคลองผิดลองถูกเอาอย่างเงี้ยครับแล้วช่วงนั้นนะครับอินเทอร์เน็ตก็มีแล้วนะครับในสังคมในช่วงนั้นน้ำก็ใช้แบบว่าดูใน
อืม
YouTube บ้างในGoogle บ้างแล้วก็ ศึกษาตามหนังสือบ้างเงี้ยครับแล้วเราก็ฝึก
อืม
skill ตัวเองมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าใช่แหละมันคือสิ่งที่เรารักแล้วเราสามารถที่จะอยู่กับมันได้ตลอดชีวิตอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ ก็เหมือนกับว่าน้องน้ำก็คือเริ่มฝึกจากตัวเองเนาะแล้วก็ศึกษาหาความรู้ทั้งจากหนังสือด้วยแล้วก็จากอินเทอร์เน็ตต่างๆด้วยเนาะ
ใช่ครับเพราะน้ำเชื่อว่าถ้าเราหลงใหลในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับเราอาจจะมีความทะเยอทะยานมีความพยายามที่อยากจะทำให้ได้ต้องการที่จะเป็นให้ได้ตามที่แบบว่า
อืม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 
สิ่งที่ตัวเองฝันอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืมอืม ถือว่าขยันมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าแบบ เราก็ต้องแบบฝึกตัวเองทุกวันนะครับฝึก
อืม
เพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบว่า
ดีขึ้นในทุกๆวันเนาะแบบว่า upskill ตัวเองขึ้นอืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช่ครับดีใช่ครับดีขึ้นในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วก็พี่เห็นว่าน้องน้ำอ่ะมีเพจ NS น้ำสมภพด้วยที่เอาไว้ลงผลงานต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเพจที่น้ำแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรสร้างขึ้นอย่างเงี้ยครับผมเป็น
อืม
เอาแบบว่าผลงานของน้ำไปลงเงี้ยครับผมแต่ว่าจะเป็นผลงานเกี่ยวกับงาน
อืม ค่ะ
art ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเพจเพิ่งสร้างมาได้ไม่นานนะครับผมแต่ว่าถ้าแบบเพื่อนๆอยากที่จะไปกดติดตามหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถไปติดตามได้ครับผม
อืมแล้ว NS น้ำสมภพอะค่ะถือว่าเป็นแบรนด์เราได้เลยไหมถ้าในแบบในด้านแฟชั่นคือเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์เราได้เลยหรือเปล่าคะ
ก็ยังดีกว่าครับผมเพราะว่า
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น lookbook ก็ได้
อ่าอ่า
เออเป็นแบบแฟ้มสะสมผลงานเป็น portfolio อย่างเงี้ยก็ได้ครับ
อืมอืมอืมค่ะแล้วทีนี้อ่ะพี่อยากทราบว่าถ้าสมมติว่าเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าอะไรจะตั้งว่าแบบน้ำสมภพเลยไหมหรือว่าจะในใจเนี่ยอยากตั้งว่าอะไร
คือน้ำอ่ะน้ำเชื่อว่าความฝันของ คนที่เรียนแฟชั่นหรือแบบ คนที่แบบต้องการที่จะเป็นความฝันดีไซเนอร์เนาะ
อืมอืม
อันนี้ในความคิดของน้ำเนาะก็น้ำคิดว่าน่าจะ90-80%ก็เขาต้องอยากที่จะมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง
อืมอืมค่ะ
อยากที่จะเห็นชุดตัวเองไปเฉิดฉายบนรันเวย์อยากจะเห็นชุดตัวเองแบบอยู่ในหุ่นของลูกค้าที่สามารถเดินไปมาแล้วเราสามารถมองได้ว่าอันนี้คือแบรนด์ฉันนะอันนี้คือชุดของที่ฉันแบบ
อืมอืมอืม
ดีไซน์ที่ชุดที่ฉันแบบตัดเย็บขึ้นมาเองอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ถ้าให้น้ำเลือกแบบชื่ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่จะตั้งชื่อว่าอะไรถ้าแบบมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
คือน้ำมันมีไอดอลก็คือไอดอลนั้นก็คือแบรนด์ชาแนลก็คือป้าโคโค่เกเบรียลชาแนลอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืมค่ะ
แกก็เป็นแบบดีไซเนอร์ที่เอาชื่อตัวเองมาเป็นชื่อแบรนด์อย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
น้ำก็เลยแบบ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะนำชื่อตัวเองมาเป็นชื่อแบรนด์เพื่อที่จะทำให้แบบว่าทุกคนจดจำได้ง่ายขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ทุกคนเมื่อพูดถึงน้ำสมภพก็จะคิดถึงแบบ สไตล์การตัดเย็บของน้ำสไตล์เสื้อผ้าของน้ำอย่างเงี้ยครับผม
อืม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  แต่ว่าที่จริงแบบ NS เลยก็สวยนะถ้าสมมติว่ามีชื่อแบรนด์เนาะเป็นแบบ NS แล้วก็สวยดี
ใช่ครับ NS น่าจะเป็นแบบโลโก้อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า
โอเค อืมอืม
อาจจะมีแบบชื่อเต็มว่าน้ำ underscore สมภพแบบนี้ก็ได้
ค่ะแล้วแบบเนี้ยค่ะถึงแม้ว่ามันจะแบบว่ายังไม่ได้เป็นทางการเนาะแต่ว่าก็แบบ มีลูกค้ามาแบบว่าสนใจงานเราแบบค่อนข้างเยอะเลยเราคิดว่าเอกลักษณ์อะไรของงานเราคะที่ทำให้คนสนใจในผลงานของเรา
สำหรับน้ำใช่ไหมครับ
ใช่
ก็น้ำคิดว่าน่าจะ คือตอนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอยากที่จะแบบว่า ส่งเสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าไม่ได้ไทยจ๋านะครับเพราะว่าอาจจะเป็นไทยอีสานไทยล้านช้างอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อืมอืมค่ะ
น้ำมันเป็นคนอีสานนะเป็นคนมหาสารคามอย่างเงี้ยครับผมน้ำก็เลยอยากที่จะแบบว่า
อืม
นำความเป็น อีสานนำความเป็นไทย มาแบบว่าไม่ได้เรียกอะไรก็ได้ครับอยากจะแบบว่านำมาเป็นสไตล์ในงานของน้ำเนี้ยครับน้ำก็เลยคิดว่าถ้า
อืมอืมอืม
พี่สังเกตในงานออกแบบหรืองานตัดเย็บของน้ำนะครับน้ำจะชอบนำผ้าไทยอีสานมาตัดเย็บมาแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนำมาดีไซน์นำมาออกแบบเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมครับใช่เพราะว่า
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
น้ำมีความรู้สึกว่าความงามจากพื้นถิ่นความงามจากท้องถิ่นอย่างเงี้ยครับน้ำว่ามันเป็นความงามแบบสไตล์ naive อะพี่เข้าใจใช่ไหมเป็นความงามแบบ
อืมอืม
original ครับน้ำก็เลยชื่นชอบน้ำก็เลยนำมาเป็นแบบ สไตล์ของน้ำน้ำก็เลยคิดว่า ลูกค้าที่เข้ามาแบบใช้บริการน้ำเขาอาจจะเห็นถึง
ตรงนี้เนาะความ
สิ่ง ใช่ครับใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าน้ำจากแค่ทำงานในสายแบบสไตล์นี้นะครับน้ำอ่ะทำงานในแบบหลากหลายสไตล์มากอย่างเช่นแบบ
อืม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 
ชุดแจ๊สน้ำตัดชุดบัลเล่ชุดนางงามชุดราตรีอะไรประมาณนี้ครับน้ำก็รับตัดเพราะว่าน้ำเชื่อว่าการที่เราทำงานในหลากหลายสไตล์หลากหลายสายงานอ่ะมันจะทำให้เราแบบว่า
อืมค่ะ อืม
รู้จักแบบว่าการทำงานที่หลากหลายมากขึ้นทำให้เรามีประสบการณ์ในด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วแน่นอนเนาะว่าแบบทุกผลงานอย่างเงี้ยย่อมแบบว่ามีแรงบันดาลใจในการทำงานแล้วแบบว่าน้องน้ำอะค่ะได้แรงบันดาลใจในการทำงานออกแบบเนี่ยมาจากไหน
ก็เอาจริงๆไหมครับ สำหรับน้ำอ่ะแรงบันดาลใจของน้ำคืออยู่รอบตัว
อืม
เพราะว่า เวลาน้ำไปแบบว่า ดูศึกษาดูงานเวลาน้ำไปแบบเดินห้างอย่างเงี้ยพี่
อืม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 
น้ำก็จะที่จะแบบว่าเดินเข้าไปดูแบบแบรนด์เสื้อผ้าดังๆแบบไปดูว่าแบบเออเขาตัดเย็บยังไงเขาแบบ มีดีไซน์ยังไงปีนี้เขาเน้นโทนสีไหนอะไรประมาณเนี้ยครับผมเพราะว่าน้ำเชื่อว่าความรู้ว่าอยู่รอบตัวเรา
อืม
แรงบันดาลใจก็อยู่รอบตัวเราอยู่ที่ว่าเราจะ ไปแบบซึมซับในสไตล์ไหนเพื่อที่จะ นำมาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่นำมาดัดแปลงนำมาแบบว่า เป็นแบบ inspiration ในแบบสไตล์ของเราอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ค่ะก็เหมือนกับว่าแรงบันดาลใจเราก็ได้จากแบบว่าสิ่งรอบๆตัวเราเนาะมองเห็นอะไรก็หยิบจับมาลงในผลงานเราเลยเนาะประมาณนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วน้องน้ำคิดว่าความยากของการออกแบบอะค่ะแบบว่าดีไซน์อย่างเงี้ยมันความยากมันคืออะไรคะแล้วก็เราแก้ตรงนั้นยังไงบ้างอย่างพี่อะค่ะชอบกราฟิกใช่ไหมความยากของพี่ก็คือแบบว่าจะออกแบบยังไงให้ดูดีด้วยแล้วก็ทำให้คนเข้าใจในงานของเราด้วย และทีเนี้ยพี่จะ วิธีแก้ถ้าแบบว่าหัวตันๆหน่อยเงี้ยเออก็จะไปดูงานเยอะๆแล้วก็มาปรับใช้กับตัวเอง แล้วถ้าเป็นในด้านการออกแบบดีไซน์อย่างเงี้ยค่ะแบบของที่น้องน้ำทำความยากของมันคืออะไรแล้วก็เราแก้ไขตรงนั้นยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับน้ำนะ น้ำ เชื่อว่าการที่เราดีไซน์การที่เราออกแบบออกมาเนี่ยพี่เชื่อไหมครับว่า เราจะต้องทำงานที่มันขายได้ถูกไหม
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าณยุคปัจจุบันเนี่ย ใช่อยู่ที่บอกว่าปัจจัยของเงินอ่ะไม่สำคัญแต่ว่าอย่าลืมว่าการขับเคลื่อนอะไรในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆน่ะต้องใช้เงินถูกไหมครับ
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะออกแบบอะไรหรือการที่เราจะทำงานในด้านไหนอ่ะเราก็ต้องเน้นในด้านของงานขายเราออกมาแล้วมันต้องขายได้เพื่อที่จะเราจะได้แบบนำส่วนนั้นอ่ะมา support ในด้านต่างๆของเราด้วยถูกไหมครับ
อืมค่ะ
แล้วน้ำก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าการที่เราทำงานเนี่ย เรามีอีโก้ได้นะแต่ว่า
อืมอืม
เราอ่ะต้องอย่าลืมว่างานที่เราทำอ่ะก็ต้องเน้นผู้บริโภคเป็นหลักถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เราก็ใส่สไตล์ใส่แนวคิดใส่แบบความคิดของตัวเองลงไปได้แต่ว่าก็อย่าใส่ไปเยอะมากเพราะว่าถ้าเราใส่ไปเยอะ คนอื่นอ่ะเขาอาจจะแบบเข้าไม่ถึงผลงานเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าโลกปัจจุบันเขามีเทรนด์แบบไหนณยุคปัจจุบันวันเวลาแบบเนี้ยเขามีเทรนด์อะไรยังไงเราก็นำมาปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองให้เข้ากับแนวคิดให้เข้ากับเขาเรียกว่าอะไรอะอีโก้ของตัวเองแต่ว่าเราก็ต้องเน้นด้วยว่างานของเราอะ
อืมอืม ค่ะ อืม
กลุ่มลูกค้าต้องเข้าถึงแล้วก็สามารถที่จะขายได้อย่างเงี้ยครับ
ก็คือความยากของงานดีไซน์ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เราจะแบบไปเข้าถึงเขาเนาะแบบกลุ่มเป้าหมายของเรา อืมอืมโอเค
ใช่ครับ
น้องน้ำเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากการทำงานด้านนี้บ้างคะ งานออกแบบดีไซน์ต่างๆอะไรเงี้ย
ก็ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะสำหรับน้ำนะน้ำคิดว่าน้ำได้เรียนรู้แบบ
ค่ะ
เกือบทุกด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ในด้านแบบว่าไม่รู้มันเป็นพื้นฐานเลยอะพี่ทั้งด้านแบบการที่เราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะวางตัวยังไงเวลาแบบว่าคุยกับลูกค้าจะทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่จะแบบพูดคุยยังไงให้แบบ
อืมอืม
ใช้จิตวิทยายังไงให้แบบสามารถที่จะโน้มน้าวให้แบบผู้บริโภคแบบสามารถที่จะ
อืมอืม
ชื่นชอบผลงานเราได้เงี้ยครับซึ่งมันเป็นน้ำว่ามันเป็นปัจจัยพื้นฐานอะแต่ว่า
ค่ะ อืม
ถ้าลึกไปก็จะเป็นแบบว่าในด้านของการเข้าสังคมในด้านของการที่เรามีแบบ contact มากขึ้นในด้านที่เราแบบร่วมงานกับ ผู้ใหญ่กว่าในด้านแบบการที่เราร่วมงานกับคนที่เป็นเด็กกว่าอย่างเงี้ยครับผมมันได้อะไรมันได้อะไรมากอะพี่
อืม อืมอืม
ครับผม
ก็เหมือนกับว่าได้เรียนรู้การเข้าหาผู้คนด้วยเนาะแล้วก็ จิตวิทยาต่างๆเนาะในการแบบโน้มน้าวใจให้คนมา
ใช่ครับใช่
สนใจงานเราอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับอันนี้คือน้ำยกตัวอย่างนะครับแต่ว่า มันเยอะมากกว่านี้ <laughs> มันแตกไปได้เยอะมากกว่าอย่างเงี้ยครับผม
โอเค อืม แต่อันนี้ก็คือเด่นๆเนาะที่แบบเอ้ยเรารับรู้และรู้สึกได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่แล้วมันก็แบบสนุกอ่ะพี่เข้าใจใช่ไหมเวลาเราไปทำงานกับคนที่มีอาชีพหลากหลายหรือแบบกลุ่มคนที่มีแนวคิดที่แตกต่างพอเราได้ไปร่วมงานเราก็ได้อะไรกลับคืนมาเยอะเลยนะพี่
อืมเข้าใจเข้าใจ อืมอืมอืม อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบางคนอ่ะเขาชื่นชอบในด้านของแบบชุดอีสานอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เราแบบว่ามาพูดคุยเรามาปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนแนวคิดอย่างเงี้ยพี่เราก็ได้ทั้งแบบเออแนวคิดเขาแบบ มีแบบแนวคิดที่เป็นแบบ บรรเจิดจางนี่เนี่ย
มันก็ได้ อ่า
ใช่ครับมันเราจะได้แบบอะไรที่มันหลากหลายถ้าเราเปิดรับ
อืมอืม
เพราะน้ำเชื่อเสมอว่า ความสำหรับน้ำนะครับก็คือว่าน้ำเชื่อว่า ความรู้อ่ะมันไม่มีวันจบสิ้นอยู่แล้วมันอยู่ที่เรานั้นจะเปิดรับมันอยู่ที่เรานั้นจะ ศึกษาค้นคว้ามากน้อยเพียงไหนถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ก็ แบบว่าถ้าเราเปิดรับมากๆอย่างนี้เนาะเราก็จะได้แนวคิดอะไรที่บางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงเนาะแล้วมันก็เป็นผลดีต่อแบบ
ใช่ครับใช่
แล้วมันก็เป็นผลดีต่อแบบว่าผลงานของเราด้วยแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนปรับใช้กับเราอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องคำนึงด้วยว่าตัวเองนั้นชื่นชอบอะไรตัวเองนั้นแบบว่ามี passion ในด้านไหนอะครับเพราะว่าถ้าเราไปฟังแต่คนอื่นมากมายเงี้ยเราอาจจะสับสนและเราจะหลงทางเองเงี้ยครับ
อืมใช่ใช่ใช่นี่เป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะ ถึงแม้ว่าจะแบบ
ใช่
<laughs> ถึงแม้ว่าจะเปิดรับมาแต่เราก็ต้องยึดมั่นในความชอบของเรา
วิเคราะห์ใช่ครับเราต้องแบบวิเคราะห์แยกแยะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะนำมาปรับปรุงกับงานเราได้ไหมมันเป็นสิ่งที่เราแบบ
อืม
สามารถนำมาแบบ ใช้ในผลงานใช้มาอะไรได้ไหมเงี้ยครับผมเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมาที่ตัวเราว่าเราแบบ passion เราเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อืมอืมอืมแล้วอะไรเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการทำตามความฝันของตัวเองคะในตอนนี้ของเรา
ก็ตอนนี้นะว่าน่าจะเป็นเวลานะครับเพราะว่า คือนะว่า ทุกอย่างน้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรครับการเรียนคือน้ำอ่ะเรียนด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วน้ำก็แบบว่า ถ้าเปรียบเทียบเป็นงานก็เป็นงานฟรีแลนซ์เนาะ
อืมอืมอืม
ใช่น้ำก็รับงานนอกด้วยเป็นงานฟรีแลนซ์ออกแบบตัดเย็บ สเก็ตชุดทำ pattern น้ำทำเองทุกอย่างไงครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำคิดว่าการแบ่งเวลาสำคัญแต่ว่าในบางครั้งนะครับการที่เราเรียนด้วยอย่างเงี้ยเนาะเราก็เหนื่อยจากการเรียนแล้วเราก็แบบ ต้องแบ่งเวลามาทำงานอันนี้ด้วยแบบเวลาพักผ่อนเราอาจจะน้อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าอุปสรรคณเวลาเนี้ยณช่วงเนี้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเวลาครับผม
ใช่ แต่ก็เก่งนะที่แบบว่าเฮ้ยสามารถที่จะแบ่งเวลาเรียนแล้วก็ทำงานได้ก็ถือว่าเก่งมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ในการออกแบบงานแต่ละครั้งอะค่ะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบผลงานของเราเนาะ แล้ว
ใช่ครับ
แล้วแบบเนี้ยค่ะเรารับมือกับคำวิจารณ์ต่างๆเหล่านั้นน่ะยังไงบ้าง
คืออย่างที่น้ำบอกไปอะครับก็ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเราชอบสิ่งไหนอย่างเงี้ยครับเราชอบสิ่งไหนเรารักสิ่งไหนเราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรคลั่งรักสิ่งนั้นมากๆเราจะทำมันทุกวันทุกวัน
อืม ค่ะ
ซึ่ง เราเชื่อว่าคำพูดที่มัน negative หรือคำพูดที่มัน positive อะมันมีมาหาเราไม่มากก็น้อยถูกไหมครับ
ใช่ใช่
แต่เราก็ต้องย้อนกลับมาว่า ความฝันเราอะเราศรัทธากับมันมากแค่ไหนเราแบบว่าต้องการที่จะแบบทำมันมากแค่ไหน
อืมอืม
น้ำเชื่อว่าถ้าเราทำงานในด้านศิลปะ คำว่าสวยหรือไม่สวยทุกคนมีความงามที่แตกต่างกันมีความคิดว่าอันนี้สวยอันนี้งามที่แตกต่างกันถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เราก็เหมือนกันคนอื่นคน10คนอาจจะว่างานชิ้นนี้สวยแต่เรามองว่าไม่สวยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนทุกคนน่ะมันก็นานาจิตตังอะครับทุกคนชอบก็มีทุกคนที่ไม่ชอบทุกคนไม่ชอบ
อืม
ก็ต้องมีคนชอบถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่
จึงไม่แปลกที่ในโลกยุคปัจจุบันหรือโลกปัจจุบันอ่ะมีแบรนด์อะไรที่หลากหลายเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเลือกให้แก่มนุษย์ทุกคนให้แก่คนทุกคนสามารถที่จะไปเสพหรือไปเลือกในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขามองว่ามันสวยได้อย่างเงี้ยครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะแบบ แข็งแกร่งแค่ไหนกับ passion กับความฝันของเรากับเป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้อะครับ
อืมก็แบบว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของคนดูอะเนาะที่แบบว่าเออจะมองว่าชอบหรือไม่ชอบก็ได้แต่ว่าเออมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าแบบเราจะแข็งแกร่งกับคำพูดเหล่านั้นได้ยังไงบ้างเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็พี่รู้สึกว่าเราแบบว่ามีความมุ่งมั่นมากๆเลยอะทำไมไฟในตัวเราถึงแบบยังลุกโชนได้ขนาดนี้แบบว่าลองเล่าเทคนิคให้กันฟังหน่อยค่ะคุณผู้ฟังอาจจะเอ้ยอยากลองเอาไปใช้วิธีนี้ดูอะไรเงี้ยลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็ <laughs> โอ้ได้ยินแบบนี้ก็ตื้นตันใจเนาะก็แบบ จะเรียกว่าไงดีอ่ะน้ำจะบอกว่าเวลาที่เรา มีความฝัน
ค่ะ
เวลาที่เราต้องการที่เราต้องการที่จะเป็นให้ได้เรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับ
อืมอืมอืม
เวลาเราทำงานในแต่ละวันอ่ะ น้ำคิดว่ามันไม่ได้เป็นแค่การที่เราทำงานแล้วมันเสร็จไปนะ แต่ว่ามันเป็นงานที่เราเห็นถึงอนาคตแล้วว่า เออเนี่ยเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราทำงานได้ประมาณนี้แล้วจากที่เราเคยแบบเราหวนกลับไปอ่ะเราทำได้แค่นี้แต่ว่าณปัจจุบันเราทำได้แค่เนี้ยครับ
อืมอืม
มันเป็นเหมือนกับการที่เรานั้น ปั้นเขาเรียกว่าอะไรครับปั้นหุ่นอ่ะให้มันสมบูรณ์แบบ
อืมอืมอืม
ในทุกๆวัน ในบ้านในแบบให้มากขึ้น แล้วพอที่เราแบบฝึกฝนตัวเองณวันหนึ่งอะครับเราน้ำเชื่อว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราสามารถแบบหลอมให้มันแบบว่าเพื่อที่จะเป็นแบบว่า หุ่นได้อย่างสมบูรณ์แบบอะ
ค่ะ
น้ำว่า เราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเราจะภูมิใจกับมันมากเราจะมีความสุขกับมันมากนะครับก็อย่างที่บอกแหละครับว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าน้ำอะทำในสิ่งในเพราะว่าน้ำอะทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี้ยครับเราก็ทำมันได้ทุกวันถูกไหมครับเราก็มีความสุขกับมันเราก็แบบ
เพลงรักเนาะ ค่ะ ใช่ใช่
happy กับมันในทุกๆวันถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นงานที่เรารักเพราะฉะนั้นถ้าน้ำจะให้น้ำบอกกับทุกคนนะครับน้ำก็อยากจะบอกว่าหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองรักว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็ลงมือทำมัน ถึงแบบมันอาจจะยากหน่อยก็ลองทำมันดูอย่างน้อยๆเราก็ได้ลองทำแล้วถูกไหมครับ
อืม ใช่ก็เหมือนกับว่า
เพราะถ้าแบบว่า คนไหนที่แบบคนต่างๆครับที่มาถามน้ำอย่างเงี้ยมันจะตอบเสมอนะพี่ว่าแบบว่า ก็น้ำได้ทำในสิ่งที่น้ำรัก
อืมอืมค่ะ
ทำไมน้ำถึงจะไม่มีความสุขทำไมน้ำถึงจะแบบว่าไม่มีไฟในตัวเองถูกไหมครับ
อืมอืม ใช่ ก็มันก็จะรู้สึกดีเนาะถ้าเราทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ทำมันทุกวันแล้วก็สมมติว่ามันไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันสำเร็จแล้วอะพอเรามองย้อนกลับมาเราก็คงจะแบบภูมิใจในตัวเองมากเลยเนาะว่าเฮ้ยดีแล้วที่วันนั้นฉันเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับแต่ว่าน้ำอยากจะบอกว่าคำว่าประสบความสำเร็จอ่ะของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน
อืมอืม
บางคนน่ะคำว่าประสบความสำเร็จคือแค่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้ว happy แล้วมีความสุข นั่นก็คือความประสบความสำเร็จของเขาแล้ว
ใช่ใช่
บางคนเขาประสบความสำเร็จของเขาคือเขาวาดฝันไว้แบบเขาแบบว่าต้องการเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเขาอยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าอันโด่งดังเขาอยากจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดีไซเนอร์ผู้โด่งดังระดับโลกเนี้ยครับนั่นก็คือเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
คือน้ำจะบอกว่า ความสุขของแต่ละคนนั้นมีทัศน์ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคำว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม ค่ะ แล้วน้องน้ำคิดว่าอายุเป็นอุปสรรคของการทำตามความฝันไหมคะเพราะว่าบางคนอย่างเงี้ยเขาจะชอบบอกว่าให้เด็กรุ่นใหม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่าอายุปูนนี้แล้วไม่ทำหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออเราคิดว่าอุปสรรค อายุเป็นอุปสรรคของการทำตามความชอบความฝันของเราไหม
ไม่เลยพี่ไม่เลยน้ำบอกเลยไม่เลยอายุไม่เป็นอุปสรรค
อืม อืมอืม
เพราะว่า น้ำจะยกตัวอย่างก็คือว่า อย่างเช่นแบบว่าอาจารย์อยู่ที่คณะน้ำเนี่ยครับ
อืมอืม
อาจารย์ก็อายุเยอะแล้วนะพี่แล้วทีเนี้ยก็แบบว่ามีการแบบเปิดแบรนด์แบบ
อืม อืมอืมค่ะ
เครื่องประดับจากดินเผาอย่างเงี้ยครับผมเป็นของตัวเองแล้วแบรนด์อาจารย์ก็โด่งดังด้วย
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าบางครั้งอะอายุไม่สำคัญเลยในการแบบทำตามความฝันแต่มันอยู่ที่ใจเรามากกว่าว่าเราที่จะพร้อมวันไหนอะไรยังไงประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ อืมอืม อืม ก็จริงเนาะแบบว่ามันไม่ได้มีใครมาบอกว่าเอ้ยคุณต้องทำนี่นะแล้วก็คุณต้องหยุดทำสิ่งนี้นะตอนอายุเท่านี้เนาะมันก็ไม่ได้มีใครมาแบบบอกเป็นกฎเกณฑ์อะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับผมมันไม่มีอะไรตายตัวครับ
ใช่ใช่แล้วในความคิดของน้ำอะค่ะอยาก ให้กำลังใจหรือว่าอยากบอกอะไรกับคนที่เขาแบบมีฝันแต่ว่าไม่กล้าลงมือทำไหม
ก็นั่นอยากจะบอกว่านะครับถ้าเรามี เป้าหมายมีความฝันว่าเราอยากจะเป็นสิ่งไหนก็นั้นอยากให้ทุกคนนะครับลอง ลงมือทำ
ค่ะ
ลองทำมันดูว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆไหม
อือฮึ
ถ้ามันใช่ก็ควรที่จะแบบฝึกตัวเองทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้น พัฒนาตัวเองแบบพัฒนา skill ตัวเองพัฒนาอะไรตัวเองไปเรื่อยๆครับเพราะน้ำเชื่อว่าการที่เรามีความฝันนะครับมีเป้าหมายเนี้ยเราก็ต้องลงมือทำถูกไหมครับไม่ใช่ว่าเราจะแบบ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะแบบว่าเออฉันอยากเป็นนักบินอวกาศนะแต่คุณไม่ทำอะไรเลยคุณไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรพี่คุณไม่ไปที่จะแบบศึกษาเล่าเรียนในด้านใดด้านหนึ่งเนี้ยครับผม
อืมอืม ค่ะ
คุณมีแต่แบบพูดว่าคุณต้องการที่จะเป็น
มีแค่อยากหัดเนาะอืมใช่
ใช่ครับคุณมีแต่พูดว่าคุณต้องการที่จะเป็นหรือแบบคุณมีแต่ทำแบบ เรียกว่าอะไรทำในแบบที่มันไม่เกี่ยวกับสายงานที่คุณต้องการที่จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
มันก็ไม่สามารถเป็นได้ถูกไหมครับ
ใช่จริงจริงก็เหมือนกับแบบว่าถ้ามีฝันก็กล้าลงมือทำเนาะแบบว่าเออถ้าวันมันก็น่าจะเป็นจริงแหละถ้าเราแบบพยายามให้มันมากๆแล้วก็ใจเราต้องรักจริงๆด้วยเนาะกับการทำตามความฝันนั้นด้วย
ครับผม
ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็อยากถามน้องน้ำว่าความสำเร็จที่แท้จริงของน้องน้ำอะค่ะคืออะไรเอ่ย
ไปถึงเป้าหมายเออไม่ใช่ความสำเร็จก็คือแบบจุดถึงเป้าหมายแล้วใช่ไหมครับ
แบบ นิยามความสำเร็จของเราเออนิยามความสำเร็จของเราอืมความสุข
ก็คือความสุข ความสุขครับ คือความสุขครับ เพราะน้ำเชื่อเสมอว่าการที่เราจะไปไกลแสนไกลแบบประสบความสำเร็จได้มากแค่ไหน
อืมอืม
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องการที่จะมีความสุขในการใช้ชีวิตหรือมีความสุขกับงานที่เราทำถูกไหมครับ
อืมค่ะใช่ก็จริงวันนี้ก็ขอบคุณเนาะที่แบบว่ามาร่วมพูดคุยกันในรายการของเราในวันนี้ค่ะสำหรับน้องน้ำก็ยังไงก็สู้ๆนะคะหวังว่าน้องน้ำแล้วก็คุณผู้ฟังเนี่ยจะเดินตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จในสักวันหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็
ครับผม
จริงอยู่นะคะว่าที่บางครั้งบางโอกาสก็ต้องรอเวลาเนาะที่จะไปให้ถึงจุดนั้นแต่ถ้าเรามัวที่จะรอแค่โอกาสเข้ามาหาเราค่ะทำไมเราไม่ลองเดินเข้าไปหาโอกาสเองเลยล่ะคะ ในเมื่อเราไม่รู้เลยว่าเวลาที่ใช้ในการ เดินมาของเจ้าโอกาสนั้นนะมันจะใช้เวลานานขนาดไหน วันนี้พิมพ์ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาจนถึง episode นี้กับ The Motivation with GenZ วันนี้พิมพ์และก็น้องน้ำขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสู้ๆนะครับทุกคนหวังว่าจะประสบความสำเร็จและมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ
ค่ะ ขอบคุณน้องน้ำนะ
The Motivation with GenZ Podcast ดีๆ ที่คน Gen Z ต้องฟัง